ของก็เข้าร่มไว้ใต้นี้ก่อนฝนหยุดค่อยกางนี่
ผมหมุนลุย
เปียก
ผมหมุนลุยแล้ว
ผมว่าขวางไว้ก่อน
เออ
บอสเดือนไหนสี่เหลี่ยมเราเนี่ยนี่นี่ นี่ โอ้ได้ล้างเลย
เอ้าถูกทางไหมนี่
ก็มาลูก โอเคพอ
คอนเทนต์แม่งวิ่งเข้าหาว่ะ กินบ้านไหมล่ะ
มากันขนาดนี้
โอ้ดูดิ คอนเดน คอนเดนเรื่องอะไรเฮียหยดเป็น
แดน แม่งไม่ใช่คอนแดนแล้วเนี่ย
รั่วเลย
รั่วชัด
ของช้างว่ะ หลังคารั่วเฮีย
อะไรอันนั้นหรอตรงเย้ตะเข็บหลุด ตะเข็บนี่เห็นไหมนี่
อ๋อ ดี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 ชอบชอบ <laughs> แม่งเสียงมาตกตอนจะกลาง มันต้องได้มุมมันไง
เออมันต้องดึงตึง เอา
พอแล้วป่ะ
ทำอยู่แล้ว
ไป นอนรีสอร์ทกันหมดกูว่า โอ้ดูเหรอ เอาหินรองไหม ฝนหยุดแล้วหัวหมุน